ไม่ทิ้งกัน ปู่ไพวงษ์โพสต์รูปแอฟน้องปีใหม่ พร้อมแคปชั่นสุดซึ้ง โพสต์คุณปู่ทำยิ้มทั้งน้ำตา ครอบครัวยังไงก็คือครอบครัวไม่ทิ้งกัน แม้ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไร เมื่อแอฟทักษอรสูญเสียคุณพ่อ ทางด้านครอบครัวของปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์ได้พากันมาร่วมงานสวดพระอภิธรรม พร้อมด้วยอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์ก็มาร่วมงานด้วย ล่าสุดวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ปู่ไพวงษ์ได้เคลื่อนไหวโพสต์ภาพสาวแอฟและน้องปีใหม่ ลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นระบุว่า เหมือนแม่ เหมือนลูกสาว และยังมีฉันอยู่ ท่ามกลางชาวเน็ตแห่กดไลค์และคอมเมนต์บอกว่า รักคุณปู่มากมาย คุณปู่ยังเป็นคนที่แม่แอฟเคารพรักคุณปู่ที่สุด โชคดีของแม่แอฟที่สุดที่เจอครอบครัวคุณปู่ค่ะ ครอบครัวคุณสงกรานต์ก็เป็นอีกครอบครัวที่มีคุณภาพเช่นกัน มีความอบอุ่นใจดีและซัพพอร์ตเสมอ คุณปู่กับคุณพ่อน่ารักเสมอ คุณปู่กับป๊าป๊าสงกรานต์น่ารักค่ะ คุณปู่น่ารักมากๆค่ะ น้ำตาไหลเลย อบอุ่นหัวใจมากๆค่ะ ลูกสาวทั้งสองของคุณปู่ ถึงคุณตาไม่อยู่ก็ไม่โดดเดี่ยว เพราะคุณปู่ไม่เคยทิ้งให้อยู่กันแค่สองคน